เดรัจฉานฟีล์ม 2020 เต็มใจเสนอ
เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้านี่พี่น้อง ถนนโอ้รถเยอะ เราไปทางโน้นพี่น้องเราจะเลี้ยวแล้วนี่ มาเที่ยวท่าเรือกันพี่น้อง ไม่เคยเที่ยวครับผมแถวเนี้ย ลองมาเที่ยวดูครับ แวะมาอุ่นเห็นเรือลำพี่น้องนู่นเรือกำลังเข้าฝั่ง ให้พี่น้องดูครับ มีเรือมาแล้วพี่น้อง เรือลำเรือใครไม่รู้ ลองเห็นมาตรงนี้ก็มีเรือไหมเนี่ยมีเรือหลายลำกันนี่ พาพี่น้องลงคลองลงทะเลกันมา นี่เป็นน้ำเค็มพี่น้องทานทอนบนมาน้ำจืด เรือครับ เรือกำลังเข้าฝั่ง พี่น้องเอ็ดไปนะครับ คนรู้จักกันแถวเนี้ยพวกกันพี่น้อง ผมรู้จักเขาเขารู้จักผมมารู้นะ <laughs> เดี๋ยวไปเดินไปดูแถวนู้นหน่อย เดินเที่ยวแถวนี้เรื่อยๆไปพี่น้อง ทำภารกิจซะหน่อย นะบรรยากาศสวยงามตามท้องเรื่องนะครับพี่น้อง นี่เป็นอู่เรือ ก็เขาหากิน ทางลง หาปลาว่ากันง่ายๆพี่น้องเป็นชาวประมงหาปลาเนาะ <laughs> ผมพูดไปก็จะถูกเดี๋ยวเอาไปทางนี้ ถึงนี้เราทำไม่รู้ไม่ชี้พี่น้อง เดี๋ยวเขารู้ แล้วเดี๋ยวเขาทักเอง เราก็ <laughs> ก็ตักแล้วทุกคนนะเนาะไม่ทักเลยนะพี่น้องเนาะ อันนี้สวยงามตามท้องเรื่องครับประมาณนี้ครับ อยู่ทะเลกันบ้างวันนี้ ก็ป่าเขาป่าตามริมทะเลนะพี่น้อง ไปตามนี้เลยครับ บรรยากาศสวยงามนะครับ เสียงเรือ เรือวิ่งเรือวิ่ง โอ้ เอา มาจากไหนกันละนาน เดี๋ยวเข้าไปเที่ยวตรงนี้กันบ้างพี่น้อง ครับไปเข้าดีครับ โอ้เห็นไหมครับ ท่าเรือกันเลยนี่ ท่าเรือใครไม่รู้พี่น้อง จอดเยอะแยะเลยนี่ เดี๋ยวดูบรรยากาศกันหน่อยครับ เรือใครไม่รู้ โอ้มีเรือครับนี่ เรือหางยาว เรือหางยาวเรือหางยาว นี่สวยงามสวยงามพี่น้องเดี๋ยวผมพาไปดูช่องนี้ ทำเรื่อยไปนี่ครับ หมู่บ้านพนักท่านชาวประมงเขา นี่เห็นไหมครับเนี่ย บรรยากาศสวยงามไหมพี่น้อง สองฝากไปเรื่อยเนี่ยครับ นู่นออกทะเลนะครับพี่น้องออกทะเลอ่าวไทย ตรงนี้มีถนนผ่านนะครับ ถนนผ่านไปแหลมเสด็จ ถ้าตรงไปนู่นจะไปท่าไหมพี่น้อง ถ้าตรงเลยท่าไหมไปอีกออกจันทบุรีพี่น้องเลยจันทบุรีไปอีก ไปตราดพี่น้อง <laughs> เลยตราดไปอีกเอาเข้าเขมรแล้วพี่น้องไปนู่นตามใจพี่น้องจะไปไหนก็ <laughs> เนี่ย ตามนี้นะครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยเจริญ ประเทศไทยเจริญแล้วเดี๋ยวนี้ ผมออกมาทะเลได้ <laughs> มาคนเดียวครับ ลูกน้องไม่ได้มาพี่น้องเพราะว่าลูกน้องเรียนหนังสือมาไม่ได้ <laughs> ประมาณนี้ครับพี่น้อง พาไปดูหน่อยอ่ะเดี๋ยวออกไปดูด้านนอกบ้างพี่น้อง ไปด้านนอกปะครับไปด้านนอกด้านนอกด้านนอกเลยเรื่อยๆไปเนาะพี่น้อง ตอนนี้ดูริมๆก่อน แจ่มเลยครับ แจ่มเลยแจ่มเลยเราจะไปทางนี้ พอกินหลายอย่างพี่น้อง ดักอวนไหม ดักอวนดักลอบ พี่น้องเคยเห็นลอบไหมนี่ลอบ พามาดูพี่น้อง เยอะแยะตะแปะไก่ <laughs> มากมายมหาศาลบานทะโลกนี่พี่น้องนี่เห็นไหมครับ โอ้เยอะแยะเยอะแยะ เขาขึ้นมาวางไว้ตรงนี้ มารวบรวมไว้
รอบนี้เป็นรอบดักกุ้งหลวงพี่น้อง จะดักกุ้งหลวงเฉพาะหน้าพรรษาหรือหน้าฝน เพราะตรงนี้นี่หน้าฝนจะเป็นน้ำจืด ส่วนว่าหน้านี่ก็เก็บขึ้นมาตากแดดไว้ก่อน ไม่ได้ใช้อะไรเดี๋ยวตากแดดแห้งดีแล้วเดี๋ยวก็เก็บ เอาไปไว้หน้าพรรษาก็เอามาใช้ใหม่ มันขาดก็ซ่อมว่ากันอย่างนั้นพี่น้อง
เอาไปดักเขาต้องมีซุ่มดักของเขาพี่น้อง ต้องมีซุ่มดักของเขา คืนบ้าง2 คืนบ้าง3 คืนบ้างกูก็แล้วแต่ สูตรของใครเป็นของใครพี่น้อง นี่ครับ น้ำขึ้นนี่พี่น้อง เดี๋ยวบางทีเราจะเข้าป่าไปที่เนี่ยพี่น้องแต่ตอนนี้ยังอ่ะเดี๋ยวเดินไปทางนู่นก่อน <laughs> เดินไปดูทางนี้ก่อน หลอบเยอะเห็นไหมเห็นไหมครับพี่น้องนี่ของใครตัวของใครก็ไม่รู้ครับ เยอะแยะเลย สัมภาษณ์ไม่ได้หลอบไม่เจอเจ้าของครับ ตรงนี้หมอไซพี่น้องนี่ซาเล้งซาเล้งนะจ๊ะ <laughs> อันนี้ซาเล้งเนี่ย อันนี้แมงกะไซนี่ยี่ห้ออะไรไม่รู้ ของใครก็ไม่รู้นี่ มีที่พักเรื่อยๆไปเป็นอูเรือพี่น้อง ก็เรือมาจอดไว้เป็นอูเรือนี่ เยอะแยะเลย เป็นอูเรืออูเรืออูเรือ ตรงนี้เป็นอย่างอื่นพี่น้อง สุขาวดีไม่มีหลังคานี่พี่น้องนี่ <laughs> ตรงนี้พี่น้องตรงนี้นี่เนี่ย นี่เบ็ดพี่น้อง ประธานโทษครับ นี่เขาเรียกแล้วพี่น้องแล้วไม่ใช่แล้วนะครับ <laughs> ขอเปลี่ยนหน่อย เรียกแล้วแล้ว แล้วดักปูเขาเรียกแล้วดักปูพี่น้องผมไปเรียกแล้ว หรือล้าวไม่ใช่นะครับแล้วแล้วแล้ว แล้วดักปูเขาจะมีเหยื่อเหมือนกันแล้วก็แทงแล้วเลยๆไปหน่อยพี่น้องเขาเรียกแทงแล้ว แล้วดักปูครับ เขาดักก็เหยื่อ ตัวนี้เป็น อวนพี่น้อง ไปขึงดักปูเลย ก็มือประมงครับ ก็ทำมาหากินกันแบบนี้พี่น้อง ชาวประมงเนาะ ดูวิธีประมงกันหน่อยวันนี้มันตลกครับพี่น้องนะ <laughs> ไปก่อยตลกทะเลพี่น้อง พูดง่ายๆวันนี้มันตลกตลกไม่ออกพี่น้อง ตลกจะร้องไห้ <laughs> ประมาณนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวเราไปกันต่อ